สวัสดีค่ะ แอนค่ะ ตอนนี้แอนอยู่ที่ทางบริษัท อีซูซุตั้งเซียฮวดนครปฐมจำกัด สาขาสำนักงานใหญ่สระกระเทียมค่ะ วันนี้นะคะแอนจะพานะคะท่านผู้ชมค่ะทุกท่านเลย มาทำความรู้จักนะคะ เจ้าแห่งรถบรรทุกกันค่ะ King of Truck นั่นเอง สำหรับการบรรทุกหนักแล้วก็บรรทุกของนะคะ แล้วก็ใครที่บอกว่าอยากได้เลยอ่ะสำหรับรถบรรทุกขนาดกลางขึ้นไปแบบนี้ ตอบโจทย์ในส่วนของฟังก์ชันแล้วก็ลูกเล่นค่ะ แน่นอนเลยซึ่งตอนนี้นะคะเราได้เปิดตัวค่ะสำหรับฟังก์ชันใหม่สำหรับนะคะในการตกแต่งแล้วก็นะคะเพิ่มฟังก์ชันค่ะ แล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆมากยิ่งขึ้น เพื่อสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะง่ายค่ะต่อการใช้งานแล้วก็ในการขับขี่ และเราก็มีระบบ safe ความปลอดภัยอีกขั้นด้วย และวันนี้นะคะที่อยากจะแนะนำหลากหลายรุ่นมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น เอฟ อาร์ อาร์ นะคะที่เรียกได้ว่าขายดีมากๆในท้องตลาดของเรากันอีกด้วยเดี๋ยวแอนจะพามาทำความรู้จักกันนั่นเองค่ะสำหรับเจ้าแห่งรถบรรทุก รถบรรทุกหกล้อขนาดกลางขึ้นไปนะคะ โดดเด่นมากๆกับฟังก์ชันโฉมใหม่ของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าออกใหม่เลยนะคะ คือสีแบบแบบใหม่เลยค่ะ สวยมากๆเลยทีเดียวค่ะ โฉมใหม่ให้ดูสะดุดตาแล้วก็สปอร์ตมากยิ่งขึ้นนั่นเอง นอกจากนี้นะคะ เรายังคงมาพร้อมกับค่ะ ไฟหน้า ISUZU ชุดแต่งโฉมใหม่ค่ะ เป็นในสไตล์แบบนะคะ เรียกได้ว่า แอล อี ดี Tech ด้วยส่องสว่างค่ะ ในยามค่ำคืน มาพร้อมกับไฟหรี่ค่ะ แอล อี ดี ด้วย นอกจากนี้ไฟตัดหมอกสุดเท่แบบ แอล อี ดี ด้วย ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยที่ดีค่ะ ในการขับขี่ของคุณได้มากยิ่งขึ้นนั่นเอง และในที่นี้นะคะยังโดดเด่นค่ะ กับกระจกมองข้างโฉมใหม่ ที่เราเพิ่มมุมมองระยะกว้างขึ้นไกลขึ้นนะคะ เพื่อที่จะเห็นรถด้านข้างได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็จะ safe ในการขับขี่ แล้วก็ในการเรื่องความปลอดภัยอีกขั้นให้กับคุณด้วย แล้วรวมไปถึงเลยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยความยาวค่ะ ระหว่างตัวถังของเรานะคะ ความยาวแชสซีของเราค่ะ รุ่น H นะคะก็จะอยู่ที่ความยาว สี่จุดสาม เมตรนั่นเองค่ะ รุ่น L เนี่ยก็จะอยู่ที่ ห้าจุดหก เมตรนั่นเองค่ะ ความยาวช่วงต่อตัวถังนะคะ ระหว่างรุ่น N ค่ะ ก็จะอยู่ที่ หกจุดห้า เมตรนั่นเองค่ะ และสำหรับนะคะความพิเศษค่ะของนะคะรุ่น N ค่ะ การเพิ่มขนาดถังน้ำมันนั่นเอง ให้บรรจุน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะคะ ถึง สองร้อย ลิตรกันอีกด้วย เราก็จะมีการนะคะเสริมในส่วนของทางด้านค่ะแหนบนะคะโฉมใหม่ให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะรองรับในการบรรทุกหนักได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ นอกจากนี้เรายังคงพัฒนาเครื่องยนต์นะคะ ให้มีประสิทธิภาพในการขับขี่ทุกเส้นทางในการเดินทางได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ รวมไปถึงห้องโดยสารทางด้านในที่บอกเลยว่าโดดเด่นมากๆ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ไฟส่องสว่างทางด้านในค่ะ เป็นแบบ แอล อี ดี หลอดใหญ่มากๆเลย เพื่อให้คุณได้เปิดไฟเวลาพักผ่อนเก็บของนะคะ เรียงของจัดของหาของค่ะ ได้อย่างแบบสะดวกสบายด้วยไฟขนาดใหญ่ของเรานะคะส่องสว่างมากๆเลย และที่สำคัญเลยค่ะ เราเพิ่มในส่วนของช่องที่ชาร์จ ยู เอส บี นั่นเอง สามารถที่จะชาร์จสมาร์ทโฟน โทรศัพท์มือถือของคุณ ระหว่างการขับขี่ได้ทุกรุ่นกันอีกด้วย นอกจากนี้นะคะ เบาะค่ะ ผู้ขับขี่ในที่นี้เนี่ยโฉมใหม่ของเรายังจะนะคะเสริมในส่วนของถุงลมค่ะ เพื่อที่จะในการขับขี่ของคุณเนี่ยนะคะลดความเมื่อยล้าเวลาคุณขับขี่ในระยะทางที่ไกลแล้วก็จะเสริมถุงลมตรงนี้ ให้คุณนั่งสบายในยามขับขี่ด้วย แล้วก็สามารถปรับได้แบบอัตโนมัติด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบาะผู้ขับขี่แล้วก็เบาะผู้โดยสารนั่นเองค่ะ สะดวกสบายมากๆเลย นอกจากนี้ค่ะ เรื่องความปลอดภัยนะคะ ก็พิเศษมากๆเลย เพราะว่าเราค่ะยังเพิ่มระบบการแจ้งเตือนการล็อกหัวเก๋งด้วยระบบเสียงนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าปลอดภัยอีกขั้นเลยทีเดียว แล้ววันนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจค่ะกำลังมองหารถบรรทุกหกล้อขนาดกลางขึ้นไป ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะด้วยฟังก์ชันแล้วก็ลูกเล่นโฉมใหม่ที่ทันสมัยและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ไปกับ Isuzu King of Truck ได้เลยค่ะ
ท้าทุกความสำเร็จใหม่ ISUZU FRR.